ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตัวแทนประธานเป้เปแอสเชพร้อมหวนล่ามาคัสแรชฟอร์ดซัมเมอร์นี้ เปแอสเชพร้อมหวนล่ามาคัสแรชฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นตัวแทนของคิลิยันเอ็มบัปเป้แต่จะยื่นข้อเสนอจริงจังก็ต่อเมื่อดาวเตะเลือดผู้ดีต้องการอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกลับมาให้ความสนใจในตัวมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งโดยหวังจะดึงมาแทนที่คิลิยันเอ็มบัปเป้กองหน้าคนเก่งที่มีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แปเชเคยให้ความสนใจแรชฟอร์ดมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับเสนอค่าเหนื่อยสูงถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวแต่สุดท้ายดาวเตะทีมชาติอังกฤษก็ตัดสินใจจะค้าแข้งอยู่กับทัพปีศาจแดงถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมรับค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านบาทนะครับแรชฟอร์ดทำงานไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้รวมทั้งเพิ่งมีข่าวแง่ลบออกมาหลังบินไปเที่ยวไนท์คลับที่ไอร์แลนด์เหนือก่อนจะป่วยจนไม่มีชื่ออยู่ในทีมในเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่แม้ว่าแรชฟอร์ดจะทำผลงานได้ไม่ดีในซีซั่นนี้แต่เปแอสเชก็ยังให้ความสนใจดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีอย่างไรก็ตามจะยื่นข้อเสนออย่างจริงจังก็ต่อเมื่อดาวเตะเลือดผู้ดีมีความต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เท่านั้นทางนี้เปแอสเชจะไปต้องหาศูนย์หน้าคนใหม่หลังจากที่คิลิยันเอ็มบัปเป้ไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่และพร้อมย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวเลือกจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า